หนูอยากรู้ พี่จัดให้
สวัสดีทุกคนผมพี่เค
พี่เคพี่เค เป็ดมีคำถาม ถ้าเป็ดอยากเรียนเกี่ยวกับพวกการออกแบบ เป็ดต้องเรียนคณะอะไรหรอพี่เค
พี่ขอแนะนำคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ
แล้วเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างหรอพี่เค
ก็จะเรียนวิชาพื้นฐานของสาขาอย่างเช่น หลักการออกแบบงานสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ทางศิลปะ จะมีบางเนื้อหาที่เรียนเฉพาะของสาขา ตัวอย่างเช่น สาขาวิชาศิลปกรรมมีเดียอาร์ต จะเรียนเกี่ยวกับประติมากรรม ศิลปะสามมิติ เป็นต้น เมื่อเรียนไปเรื่อยๆ จะมีเนื้อหาที่ลงลึกของแต่ละสาขาอีกด้วย
จบมาแล้วเป็ดจะเป็นอะไรได้บ้างหรอพี่เค
ก็จะมีนักออกแบบงานสถาปนิก นักออกแบบตกแต่งภายใน นักออกแบบกราฟิก ศิลปิน ช่างภาพ ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับการแสดง
เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ได้ด้วยหรอพี่
ถ้าอยากรู้สามารถไปสอบถามได้ที่เพจ เค เอ็ม ไอ ที แอล หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เค เอ็ม ไอ ที แอล Curriculum